VIP Dragon Camp Landmark Hotel เวียงจันทน์ สปป.ลาว กำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ งานเกียรติยศของนักธุรกิจเงินล้านที่ประสบความสำเร็จสูงสุดกับบริษัท The Winner Star ลาว 24-25 ตุลาคมนี้กับคอร์สพิเศษ VIP Camp 2 วัน 1 คืนสุดหรู บรรยากาศที่พัก ห้องประชุม ห้องรับประทานอาหาร สระว่ายน้ำ ระดับ 5 ดาวของเวียงจันทน์ สัมผัสบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจของนักธุรกิจเกียรติยศทุกระดับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความสำเร็จ เข้าคอร์สพัฒนาเพิ่มศักยภาพ บริหารองค์กรและการเป็นผู้นำที่ดี ติดต่อลงทะเบียนเข้างานกับผู้นำของท่าน รับด่วนจำนวนจำกัดเพียง 50 ท่านเท่านั้นนะคะ